โอ้เด็กน้อยเนี่ยอดข้าวอดน้ำจนเคยแล้ว
อืมกิน
บ่กินก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่กินบันฮอดสมองกินบันมีข้าวกินมันอยากนอนไปนอน
อ๋อ อันฝนตกมาก็ได้นอนบ่เฮือนนี่น่ะ
มัน
บ่ได้นอน
กินเงิน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแนวใดอยู่ก็
บ่
ยังให้
นั่ง
นั่งอยู่
แม่
อ๋อบนนี่บ่นอนแม่ บนเจ้านอนนี่
เออ
ลูกห้าคนนอนนำเจ้าหมด
นอนนำ
เฮา เฮามักไปอาณาจ้างเฮ็ดเวียกนำชาวบ้านนี่มื้อหนึงได้ข้าวจักกิโลก็เฉพาะเอื้อยน่ะ
มื้อหนึ่งไงสิรู้ได้
สี่โลเนาะ ก็สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้มาพบมาพ้ออีกครอบครัวหนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ตามการแนะนำของชาวบ้านมานะพี่น้องก็คือ อ่าเบิ่งตามสภาพเพื่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวลีขอรีวิวเพื่อนให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันก่อนเนาะ อันนี้เป็นด้านข้างเนาะแต่ว่ามีประตูออกมานี่อันหนึงเนาะ สำหรับหลังคาเฮือนก็คือ อ่า ตามเราเห็นเนาะพี่น้องเนาะก็คือมัน มันตกลงมาหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังคา อ่าแล้วก็เอาไม้ใส่ไม้นี่เนาะค้ำไว้ย่านเฮือนล่มเนาะพี่น้องเนาะ อ่านะเราจะสังเกตเห็นเนาะ คือเพิ่นใส่ไม้ค้ำไว้เนาะ ทางนี้เป็นด้านหลังของเฮือนพี่น้อง นะหลังคาก็ใส่ผ้ายางเนาะ ใส่ผ้ายางมาปกไว้เนาะ บางบอนที่มันหัวแต่ว่าทางนี้แถมมันมืดแล้วพี่น้องมันตกลงมืดเนาะ อ๋อถูกเนาะพี่น้องนักหน่วงอยู่ฝาอีหยังก็ขาดหมดเนาะ ฝาเฮือนน่ะขาดหมดละ นักหน่วงสมควรเลย ครอบครัวนี้เนาะนี่ อ่านะเบื้องหลังคาเฮือนก็ถือว่าไปหมดนะโอ้นี่มันเนิงเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเป็นน้ำกอกนะพี่น้องอันนี้มันมันเนิงในเฮือนหลังนี้นะ มันเนิงมามันเนิงมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ความจริงมันจะซื่อตรงนี้เนาะ แต่ว่ามันเนิงออกมา คล้ายๆกับจะล่มแล้วเนาะ อืมนะนี่ ถ้าเบิ่งทางนี้เขาเห็นดีสุดพี่น้องเนาะเสาอย่างมันเนิงลงไปเนาะ ฝาเฮือนฝาอย่างก็ขาดมันเนาะพี่น้อง โอ้ นะก็คือเสาเฮือนนี่มันเนิกมาหมดเนาะพี่น้องเนาะ ฝาเฮือนก็บ่ให้เว้าเนาะพี่น้องมันมันขาดมันโดกในเปเฮือนเปหยังเนาะ ที่ว่าตกลงมาหมดแล้วเนาะ อ้าเฮาก็ หดหูใจสมควรเนาะพี่น้องนี่ นี่มันเนิงมันมันคล้ายๆจะล่มนะเนาะพี่น้องเฮือนหลังนี้ นี่ อ่ามันเนิงมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นจึงเอาไม้ค้ำไว้ทางนั้นเนาะ นี่ก็คือเป็นด้านหน้าของเฮือนพี่น้องนี่ หลังคาก็ไปหมดนะ ก็โอเคเนาะเฮาลองเข้าไป อาสอบถามความเป็นจริงนำครอบครัวเพิ่นเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเป็นอยู่จังใดเนาะคือว่า มาเป็นแบบนี้เนาะ เฮาขึ้นมาเฮือนได้บ่
ไป
ได้ติอืม ก็ตอนนี้เขาก็ได้ขึ้นมาถึงเฮือนเป็นเทียมพอนะสบายดีไง
ไปดี
จ้าแม่เฒ่าสบายดีแม่เฒ่า จ้าน้อยสบายดีไหม
ไปดี
<laughs> เออเนาะ แต่อันขออนุญาตถามมันเอ่ยชื่อหยังก็
เบียดอ่ะบ่อย
ชื่อบ่
ชื่อ
เจ้าเจ้า
แทงแทง
แทง
อืม
อ๋อเอ่ยแทงเนาะ
อืม
อายุจักปีก็
ฮอดสามสิบ
สามสิบปีนะ
อืม
อ๋ออันนี้มันเฮือนเฮาอ่ะ
เออ
โอ้เนาะอันเฮาอยู่นำกันนี่จักคนก็
ลูกเขามาห้าคน
ลูกห้าคน
เออกัน กันหกน้ำเฮาเจ็ดน้ำเมียนี่
โอ้เจ็ดคนเนาะ
เออ
อ่ามีลูกห้าคนหกกับเจ้า
อืม
เจ็ดกับแม่เฒ่า
อืม
เราอันนั้นเด้
แปดเป็นผัวผัวมันไปอยู่ปกติมันมักไปมันได้ก็ไปมันหลงลองมักมาก็มามันบ่มาก็ ไปไม่ได้ก็ไป มันอยู่ปกติมัน ว่าไม่หยังก็บ่ฟังบ่ตัดเทือนก็บ่
เออแกะแกะขนมให้ลูก
ตัดไม่หยังก็บ่ตัดเฮ็ดไม่หยังก็บ่เฮ็ด
โอ้
มันยังมักมันได้ไปมันหัน มักนอนมันได้ก็นอนมันหันมันบ่อยู่ปกติว่ามันหยังก็บ่ฟัง
ก็คือซอกโลไป
อืม มักไม่ได้
กินมันได้ก็กินนอนมันได้ก็นอนเลย
มักกินมันได้ก็กินนั่นมันได้ก็นอนมันบ่อยู่ปกติว่ามันหยังก็ฟัง มาว่าเทือนนี่ มานอนนึกกันนอน ลุก ทำกินข้าวกินหยังบ่มีแม่ อัน หม้อก็ตกมาหยังเอามิดแทงทิ่มหมด
อ๋อ
ว่าเอาเว้าสองเถื่อสามเถื่อ อันเถื่อก่อนนะเว้าเอา พระตามาเว้าเช่นใบ บ่ย่านมักมาก็มาบ่มักมาไปไม่ได้ก็ไป มา มานอนยกนอนยกไป เป็นอย่างนั้น
เพิ่นบ่สนใจกับครอบครัวเนาะ
เออ
โดย
บอกมันยังก็บ่เอาบ่ฟัง
ลูกเจ้านี่มีนำกันห้าคนเนาะ
เออ
ผู้หญิงจักคนก็
ผู้หญิงสาม
ผู้หญิงสาม
ผู้ชายสอง
เดี๋ยวนี้ไปทางไหนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เป็นลิ้นดิ
ไปเรียน
อืม
อ๋ออยู่เขตหมู่บ้านน่ะเนาะ
อืมเล่นแค่ในบ้านเนี่ยอันแค่นั้นนี่แล้วนี่มันกินข้าวนี่มันกำลังไปมันออกไปนั่น
อันน่ะ แล้วไทยกันเฮาอาชีพเฮ็ดหยังก็
อาชีพจ้างนี่จ้าง
สร้าง
หาเช้ากินแรงอันเฮ็ดได้อันน่ะบ่มีคนเฮ็ด มีเท่าคนเดียวลูกหลายเดหา ข้าวหาน้ำมันนี่ ได้ สิบพันสองพันซื้อลูกกินก็ลูกยังหน่วยบ่มีลูกใหญ่
อ๋ออันน่ะลูกลูกกกเนี่ยอายุจักปีก็
ลูกกกได้สิบปี
สิบปีเนาะโอ้ก็แสดงว่ายังน้อยเนาะ
อืม อืมสิบปี
ผู้ต่อมาเด้จักปีก็
ผู้หนึ่งอันแปดปีผู้หนึ่งผู้หนึ่งหก
แปดปี หกปี
อืมผู้หนึ่งอันนั้นห้า
ห้าปี
อืมผู้นี้
ผู้นี้
ได้ได้สองปี
สองปี
อืม
ลูกกกเป็นลูกหญิงอ่ะ
อืม
โอ้สิบปีลงมาก็ยังน้อยเด้อลูกเนาะ
ยังลิ้นไปลิ้น มันไปหยังบอกไปหยังบ่ไปยังมักไปเล่นอะไร
โดยโดย
ไม่นึกหน่อย
แล้วอัน ข้าวน้ำซ้ำปลานี่มันผู้ใดไปหามาก็
มันค่อยนั่นกับแม่เฒ่าอันนี้
อ๋อก็มีแต่เจ้ากับแม่เฒ่าเนาะ
แม่เฒ่าอันนี้เออแม่เฒ่ากับเฒ่าอันนี้แม่เฒ่าไปช่วย ยำไปได้ น้ำเล็กน้ำหน่อยแม่เฒ่าก็ได้น้ำเล็กน้ำหน่อยคู่กัน
อ๋อ
กินเสาหยังแรงกันแรงหยังเศร้าคือข้าวหวานนี่แหละ
โดยโดยโดยโอ้ยุ่งยากเนาะ
อืม
ก็คือแม่เฒ่ากับเจ้าหันมักไปช่วยเพิ่นเฮ็ดไร่ติ
อืม
ไปเสียหญ้าให้แม่นน่ะแล้วเขาเจ้าปันให้เนาะ
อืมให้ ดู
ปันให้แล้วก็เอามากิน
อืม
เออ
อืม โดยโดย กินแล้วก็หมดแล้วก็ไปตื้มจังนั้นเนาะ
อืม
โอ้ลูกห้าคนนี่กินหลายได้เนาะ
ไป
อืม
น่ะ
กินหมดไปให้หาตื้มเสีย
อันผัวอัน
ว่ามัน
บ่ทว่าเนาะ
อืม
ตื้มบ่ได้แล้วเนาะ
ไปบ่ได้ก็ไปมัก
เอาแล้วแล้วอันเฮาก็เฮ็ดใบเฮ็ดหยังแล้วเนาะลุงตาก็เฮ็ดได้เนาะ
เฮ็ดใบ อันนี้ เฮ็ดใบป้องกันป้องกันบ่แม่นย่านเฮ็ดใบยานั่นก็บ่ย่านเอา กัน เว้าได้บ้านว่าบ่มีเงินได้มีเงินเอาใส่ซื้อไม้ยาห้างบ่ได้ เฮ็ดแล้วอันนี้บ่มีเงินซื้อ ไม้ยาง
อ้าว
บ่ได้
เจ้าอยากเจ้าสิซื้อใบยาห้าง
เอออยากซื้อบ่มีเงินน่ะ มันไปให้มันไปลาลามันก็บ่ไป
อ๋อ
ถ้าแต่ไป ถ้ามาไปบ่มีเงินซื้อไปอันนั้น
โดยโดย
เด็กหนุ่ม
แต่ว่าก็อยู่อยู่ตัวนี้ก็อยู่พอไผพอมันแล้วเนาะแต่ว่าโดนๆหาจิมาเทื่อหนึงติ
เออ มัน สี่ห้าหมื่น
อืม
มันเจ็ดแปดหมื่นมามันเถอะมาหาลูกฮู้มันมา เศร้า มาอยู่นำลูก เมื่ออยู่เฮือนปกติก็ไปอยู่อยู่เขตบ้านนี่
อ๋อ
มันมักไปจังนั้น
เฮาเฮามักไปอาณาจ้างเฮ็ดเวียกนำชาวบ้านนี่มื้อหนึงได้ข้าวจักกิโลก็เฉพาะเอื้อยน่ะ
มื้อหนึ่งไงสิรู้ได้
สี่โลเนาะแม่เฒ่าเด้
อืม ได้คือกัน
อ๋อสี่โลคือกันเนาะอู้แม่เฒ่าจักปีแล้วแม่เฒ่าน่ะ
มา
ห้าสิบ
มาเที่ยวเป็นห้า
บ่แม่นติ
มาเท่าเป็นห้าห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดปี
ห้าสิบแปด
อืม
ป้าแต่เบิ่งแม่เฒ่าคือเฒ่าเนาะ
ปี
อืม
คนเฮ็ดเวียกแน่เนาะ
อืม
มันไปสมุ
อืมไปเฮ็ดเวียกทุกมื้อบ่พักแน่เนาะ
มันมาไปได้มันบ่มีคน
อืม
อืม
ช่วยฮะ เข้าหานำมันให้ลูกกินให้ลูกมันยังเนายังน้อย
เนาะ
ไปหยังมันบ่ได้
โดยโดย เบิ่งเฮาขอเบิ่งสภาพในเฮือนหน่อยหนึงเด้อได้บ่ เนาะเฮาขอเบิ่งเนาะพี่น้องอันนี้บอนแต่งอยู่ครัวกินเนาะนี่เนาะ
อืม
อ๋อ
เออ
อันนี้บางน้ำมา
แม่น
อืม
อ๋อก็ยังมีน้ำกินเนาะ อ๋อหมดละ
อืม
เนี่ยบางน้ำเพิ่นเนาะ
บางนำ
โอ้มันมันปวดมาได้นอนทางในก็เนาะ
เจ้า พูดมันบ่มีพเน็ตอะไร
นี่ บอนนี้บอนใส่น้ำเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นบอนแตงอยู่ครัวกิน
เรื่อง ป้าน้ำที่
อันนี้มันหยังอันนี้นะของกิน
ของกิน
แกงมันหยัง
แกงอันพวก
อันนี้ดำแจว นี่พี่น้องเพื่อนเพื่อน ขาดหักหมดแล้วเนาะ ในหลังคาก็คือเอาผ้ายางมาปกไว้เนาะ
อืม
อ๋อ น่าไปนอนเนี่ย
อยู่ไปเฮ็ดอยู่ไป
เต้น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 นี่มันเป็นน้ำ
อู้
นี่ บนนอนก็คืออู้
ฝนตกโอ้
เปียกหมดเลยบนนอนน่ะ
อยากนอนอยากนั่งนั่ง
อื
ฝนตกอยากนั่ง
มขาดหมดฝาเฮือนก่อนเนาะ
ฝนตกมันมีมันนอน
นี่พี่น้อง ก็มีมีผ้าห่มเก่าๆเนาะ ป้าไว้เอานอน นอนบ่ครบกันที่เอ่ยบ่นอนนี่ครบอ่ะ
มันนอนมันโค
คือมีแต่สองบอนเนี่ย
มีสองบ่
อันนี้ผู้อันนี้
อันนั้นบ่มีผ้าเสือ
อันนี้ วันนี้วันนอนค่อยอันนี้วันนอนแม่
อ๋อบนนี่บ่นอนแม่
อืม
บนเจ้านอนนี่
เออ
ลูกห้าคนนอนนำเจ้าหมด
นอนน้ำนอนน้ำกันนอนอยู่กลางแม่
โอ้อันนี้บ่มีผ้าเสือเลยเนาะ
เออ
เอานี่ปูแล้วก็นอนเลย
อืมนี่ผู้นอนมันมีภาษีฮะ
โอ้ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็คือเอาผ้าสาดเก่าๆนี่ปูแล้วก็นอนเนาะ
อืม
โอ้ลูกห้าคนนอนนำแม่นะ
นี่แหละ แต่ปุยปุย โอ้ย
อ่าเนี่ยหลังคาก็คือ พยางพยางมาอัดเลยเนาะ โอ้นักหน่วงนักหน่วงพี่น้อง เบิ่ง
นั่น
นี่ ขาดหมดเนาะอันนี้อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังนี่
มันคือเหงื่อพักกิน
โอ้ขี้เหงื่อเนาะ โดยโดยโดย ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง
เขาก็บ่ได้
แม่เฒ่ามานั่งพี่แม่แม่เฒ่า
เขาก็บ่ได้ตัดตัดกันเจ็บสองเทื่อเจ็บเทื่อหนึ่งอันนั้นยัง
เอ้ย ขอบใจก่อนนะ
ใ
ต้องเข้าใจโอ้
อ่า
จ
ที่พี่เข้าใจอยู่
อืม
เอาแม่แม่เฒ่า
เออเข้าใจ
เลยนะ อ่ะแม่เอ้ย
เออเข้าใจอืม
กันกัน โอ้เฮือนเฮาโปดหลายแล้วเนาะฝนตกมาก็ได้นอนอยู่อ่ะ
อืม
ยังไม่ได้นอนฝนตกหลายไม่ได้นอน
นายนอน คนจกแรงไม่เข้าอ่ะ
ดุ ลูก
เจ็บนั่ง
โอ้ลูกแปวฟืนเนาะ
อืม
อืม
น้อยน้อยมาพี่ไหมขึ้นมาเทิงไหม
เปลี่ยน
แปวฟืนมาไหม สบายดีไหมน้อยสบายดีไหม
เรื่อยๆ สบายดีนะสบายดีสบายดี
สบายดี
<laughs> พนมมือขึ้นเดียว
มึงจัก ตังกี้สบายดีอ่ะ
สบาย ตั้ง
สบายดีเออน้อยนั่งนั่ง
อืม
โอ้สบายดีแล้วนะ
สบายดี
อันนี้ลูกกุ๊กอ่ะ
เออ
อืม
เออเอานะ ขอบใจกันเนาะ
ขอบใจ
เอาทำ
ขอบใจ
อ่าอ่า แปลฟืนมาดิ อ๋อ ชื่อหยังก็
บืน
ชื่อบืนผู้นี้ชื่อหยัง
อืม เบียน
เบียน
นี่
เออยังสองคนเนาะประมาณเนาะ
เออ
อ๋อ ผู้นี้ลกกกเนาะ
เออ
นาง อานาบืนเนาะ น้องก็ได้เข้าโรงเรียนน่ะ
บ่
บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้ายังบ่แม่นยังยังบ่มีเงินนั่นจะเข้าใส่สุดจะซื้อเข้านั่นแหละยันเอาเจ็บนั่นแหละเจ็บมันขานี่
อืม อ๋อ
อัน
เพิ่นเจ็บขาเนาะพี่น้อง
ปีแล้วนั่นมันเจ็บ อันยังติดหนี้ยำเข้าได้ สองสามล้าน
โอ
วันนี้เจ็ด้เทื่อสิบสองสิบสองอันนี้มันไข่หน้าสองบ่อน
เจ้าเป็นหยัง
ไปห้องผ่าตัดเลยไข่หน้า
เจ้า เจ้าเป็นหยังก่อน
เจ็บขาอันนี้เจ็บอันนี้เออมัน
ก่อนนะ มันมันเป็นหยังคือว่าเจ็บขาน่ะ
มันเป็นอัน ขามันคือเขาบอก
โอ้ขามัน
เออไปตัดอยู่หันอยู่พุ่นเอาสามล้านไป ตัด อันอยู่แขวงพุ่น เงินสามล้านไข่นาสองบ่อน
แกะแกะขนมให้ลูกกัน
มันนาสองบ่อนไข่ยำเขาเจ็บขานี่แหละ
โอ้ก็คือตอนที่มีเขามีนาเนาะ
อืมตะกี้มีนาสองบ่อนนั่นไข่ยำเขาเจ็บสองเถื่อนั่นแหละ
ขายไปปัวนี่ที่
เออเจ็บเถื่อหนึ่ง
โดยโดย
ไข่ เขาเอาสองหลักสามหลักได้เจ็ดสิบสองอันนี้แหละปีแล้วนี่
อ๋อ
ไข่ทั้งหมดบ่มีคนสอกมีคนหนามันจะมีเท่าไม่เท่าอันนี้
เนาะ
คิดมันมีมาอย่างมีแต่นานเดียวไข่
อ๋อ โดย เดี๋ยวนี้ก็ยังเจ็บอยู่อ่ะ
อันนี้มันไป แต่เชี่ยมือหกเจ็ดมือมันเจ็บไม่ได้ไปก็อยู่
อืม ก็คือตอนที่มีเขาขึ้นมาแล้วเขาบอกเพิ่นนางแบบพับแผบแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นนางบ่ได้เจ็บขานะ
เจ็บย้อนไปเจาะอยู่พุ่นเนี่ย
ก็ อ๋อได้จักปีเราไปจ้อน่ะ
มันไป ได้แต่ปีเดียวเนี่ย
ได้ปีหนึงเนาะอ๋อ
เออ เจ็บปีเดียว
โดยโดย อันนี้บืนเบียนเนาะ เบียนเข้าโรงเรียนยังบ่ได้เข้าเทื่อ
เยอะ โอ้ย้อนบ่มีเงิน
อยากเข้าโรงเรียนบ่
เข้าล่ะ
บ่อยาก
แล้วนี่เข้าอยากเข้า ไอ้ช่วยไอ้ด้วย
นั่งนั่งก็อยากเข้าโรงเรียนบ่ อยากเข้าเนาะอืม โอ้เฮือนเนาะ นั่ง อันฝนตกมาก็ได้นอนบ่เฮือนนี่น่ะ
มัน
บ่ได้นอน
กันเงิน
ยัง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแนวใดอยู่ก็
บ่
ยังฮะ
นั่ง
นั่งอยู่
อืม
นั่งเอา
มันหัว อันน้องน้องกับอันอันเท้าน้อยนี่นอนนอนอยู่บอนบอนนั่นน่ะ บ่มีผ้าเสือ
น้อง
ปูแล้วก็นอนเลย
อืม
โอ้ผ้าห่มผ้าหยังบ่มีอ่ะ
มีแต่พร้อมเก่าอันนี้เออ
ผ้าห่มเก่าเนาะผ้าเสือแท้บ่มีเนาะ
บ่
อืม นี่ โอ้น่ะ หนักหน่วงอยู่เนาะเงินหลังนึง อีกอย่างก็อยู่นำกันหลายคนนึงเนาะ เอ้ยถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นนี่อยากให้เพิ่นช่วยหยังก็
เห็นมันช่วย โอ้ช่วยอย่างช่วยเอาเฮือนช่วยเอา เครื่องข้องอันนี้อันดินอยู่ก็บ่มีก็ค่ายยามเจ็บคอ
ดินเฮือนนี่บ่แม่นของเฮาอะ
อันนี้บ่แม่นมันดินของเขา อัน ดิน
อืม
มัน ผู้เพื่อนอันนี้มันค่ายยามพ่อพ่อเจ็บมันพ่อตายค่ายยามนั้น
โอ้ตอนพ่อเจ้านี่
เออ อัน ดินอัน อยู่ด้วยมันเข้าเตียกให้ปลูกยางพาราค่ายยามอันลูกกกแม่เฒ่าอันนี้เจ็บ
อืม
อันค่ายยามนั่นหน้าค่ายยามเฒ่าอันนี้เจ็บ
โดยโดยโดย
มันเจ็บ หลายคน
ก็คือดินดินดอนตอนหญ้านี่ขายไปปัวกันหมดเนาะ
อันนี้สองเดือนเดือนหนึ่ง เออสองเดือนมันแต่สองคนมันทีนี้ไม่ยังมัน อันนี้สองคนตายแล้วยังเฮาก็โตอีก
อ้าว
ยังบ่มี
อันผู้เจ็บมันตายเลย
เออตายแล้วสองคนเออสองคนนั้นตายเดือนหนึ่ง
สองคนเลย เป็นเป็นอ้ายของเจ้ามันน่ะ
เออมันพ่อคนหนึ่งไอ้คนหนึ่ง
อ๋อ
ไอ้ลูก ไอ้ลูกกกไม่เท่ากัน
โดยโดยโดย
แต่ทำไม
ช่วง เดือนหนึ่งตายสองคน
โอ้ก็คือทางอีพ่อเนาะพ่อเฒ่าเนาะกับลูกชายเนาะ
สองคนตาย อืม เออ
อืม
โอ้โดยโดยเดี๋ยวก็หลังจากที่เพิ่นตายแล้วก็เอื้อยพัดมาเจ็บตื้มเนาะ
ลูกกกไม่เท่า เออ
อืม
ก็บ่มีเงินปัวกันเนาะเนาะจำเป็นขายหน้าตื้ม
เจ็บสองเทื่ออีก เออ
อืม
เจ้า
โอ้โดยโดยโดย ดินเฮือนนี่ก็ขายแล้ว
ดินเฮือนข้านี่ผู้อัน อยู่เฮือน ดินของเขาดินดินเขา
อืม ยิงของ
ดิน
หาย
พวกนั้น
โอ้ดินของเฮือนนั่นน่ะ
อืม
อืม
อ๋อโดยโดย โอ้หนักหน่วงนะก็ นะ บ่ซั่นข้าวกินมีบ่มื้อนี้น่ะ
บ่
โอ้
บ่มีเลย
บ่มี
อืมเออ
อยู่ใส่แอปข้าวแอปหยังเฮาแอปข้าวแอปน้ำน่ะ
พุ่นเอฟเขา
เอ้ยมา
กะเอฟเขาบ่มีเขาใส่
แม่เฒ่ามาเบิ่งบ่มีข้าวใส่
อันนี้บ่มีเขาใส่
มาเข้าตัวชู
ข้าวสารก็บ่มี
บ่มีข้าวสาร
เอาละมื้อ
มันไปได้แรงโอ้โหมันกินเฮ็ดกินแรง
อ้าว
อ้าวโอ้หมดเลย
อืม มาเข้าช่อง
เอาละมื้อแลงเฮาเจียวข้าวจังได๋มากินซั่นน่ะ
ไปลูกไป มันข้ามน้ำเข้าเฮ็ดเวียกเข้าของเขาได้
ไข่
เขาให้
ไข่ปืนนั่นแหละ
วอดมาแรงเฮ็ดกิน เข้าใบ ไม่ได้กิน
นั่นน่ะ
อันนั้นมื้อแลงมื้อมื้อนี้อะนะเฮาเจียวจังได๋มากิน
บ่มีแล้วมันมันไปเสียหญ้า
เอาแกงแกงน้องกินมันยัง
ของเขา
บ่มีบ่กินเลยมื้อแลงน่ะ
อืม
บ่มีบ่ได้บ่ได้กินมีได้กินบ่มีก็บ่ได้กิน
อืมแล้วลูกลูกบ่ให้อ่ะ
บ่มีก็อยู่ซั่นนี่
โอ
ไม่
้
มันเคยแล้ว
บ่ให้
อืม
เคยแล้ว
อืมอืม
อืม
โอ้เด็กน้อยเนี่ยอดข้าวอดน้ำจนเคยแล้ว
อืม
อืม
บ่กินก็บ่เป็นหยัง
มันกิน มันเป็นหยังบ่กินมันฮอดสมองกินมันมีข้าวกินมันอยากนอนไปนอน
อ๋อ โอ้โดย
อืม
นี่ก็กินนี่นอน
โดยโดย สะดุดเด็กน้อยโอ้เนาะ
ตึก ตะกี้ยังแค้นแล้วนี่ตั้งอัน เข้าคนเจ็บนี่
โดยโดยนั่งนั่งไปนั่งน้ำแม่คนไป
จะบาดจัง
ไป โดยโดย
นี่ว่าท่าน
โอ้ข้าวน้ำมันยังก็บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่มี
เห็นแต่เด็กน้อยอันไปเอาฟืนมา
มาเท่า
เอื้อยผู้ชั้นน้องเจ้าเงินช่วยเหลือเอื้อยก่อนเด้อ
มาเท่าจุกเกลือหมู
เจ้า นี่
ให้ไปซื้อข้าวซื้อหยังมาสู่ครอบครัวกินเด้อเอื้อยเด้อ
เจ้า
เฮาจะรู้ช่วยเหลือแสนกีบเนาะไปซื้อข้าวได้จักโลอะไรนี่นะ ประมาณ สิบ
รู้
สิบสองโล
รู้สึกพัน
โลสิบพัน
อืม
ก็พอดีสิบสิบโลเนาะ
รู้
แสนกีบเนาะเนาะมาช่วยเหลือเอา
ใจ
เจ้าเจ้าก็คือเงินส่วนนี้ก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมา
ใจ เจ้า
ก็คือเงินของอ้ายแซนดี้อยู่ทางอเมริกาพุ่นแหละสหรัฐอเมริกาเพิ่นฝากไว้นำเฮาเอาไว้ช่วยเหลือเวลาที่เฮาเจอกับคนที่ทุกข์ยากแบบนี้นั่นแหละ แบบจำเป็นเนาะช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนเอื้อย ถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยมาเนาะเฮาก็จึงจะเข้ามาช่วยตืม
เจ้า
เนาะไอ้เนาะ
เจ้าเจ้า
อืมอืมอืม โอ้ก็เป็นตาเห็นใจเนาะ เจ้าเจ้า เอาเงินไปซื้อข้าวมาไว้ลูกกินได้เลยเด้อ
เจ้า
อืม
เดี๋ยวนี้ยังสองคนนะบ่มาเนาะอืมบ่ฮู้ว่าไปทางไหน คิดว่าเด็กน้อยไปเล่นเขา
ไปเบิ่งเรื่องไปเบิ่งเรื่องเงินเขา
อ๋อได้ พอยังน้อยเด้เนาะผู้นี้สิบปีเนาะ
อืม
เอ้ไอ้คือ
ว่าคือจิกว่าที่ผู้นี้สิบปี
สำนั่น
คือจิกว่าสิบปีที่บ่กว่าผู้นี้น่ะ
อันนี้มันได้สิบปี
ได้สิบปีอ่ะ
อืมอัน พุทธหนึ่งพุทธหนึ่งอันนี้สิบปีพุทธสองอันนี้มันได้เป็ดมันสองอัน เก้าปีอัน
อืม
ปีลูก
โอเคโอเคเพราะฉะนั้นก็เฮาจะได้ขอตัวกลับกันได้เด้อ
ดู
อ่าๆเบิ่งแยงครอบครัวมันดีมันนี่น่ะมีลูกห้าคนเนาะโอ้เจ็บขาถึงเพิ่นก็
เนี่ย
เหลือแต่ผู้เฒ่านี่ช่วยกันเฮ็ดเวียกเนาะ จ้าๆเอากลับก่อนซะนะ น้อยกลับก่อนเด้อบ๊ายบายไหมชื่อหยังคนนี้น่ะ
บอย
นี่บอยน่ะ
บาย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 
บ๊ายบายไหม
บาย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 
อ่าหามบ๊ายบายไหม
เนี่ยบายบาย
อ่า
อืม
อ่าขอบใจเพิ่นได้อขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเอาเงินให้เด้อ
นะ
จัง บ๊าย
เข้าใจ
ขอบใจ
บายขอบใจ
อ่า
อืม
หามขอบใจไหม
นี่เข้าใจมึง
เงียน
ขอบใจไหม อ่าไม่เท่าขอบใจเพิ่นนะ
เออบ๊ายบายขอบใจ
จับเข้าใจนะนะ
ขอบใจเพิ่นนะหน่อย
เมื่อ
อ่า ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ว่าทุกข์ยากเลยทีเดียวก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะจากการที่เฮาอ่าสำรวจเบิ่งหอเบิ่งเฮือนแล้วก็เบิ่งอ่าสภาพทางในเฮือนเนาะก็โอ้หดหูใจอีหลีเนาะพี่น้องเพราะว่าเพื่อนนั่น มีลูกอยู่นำกันนั่นห้าคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าลูกโกกันเพิ่นว่าสิบปีแต่เฮาสังเกตเบิ่งนี่น่าจะประมาณประมาณสิบสอง สิบสามปีเนาะตามเฮาสังเกตเพิ่นน่าจะลืมนี่แหละ อ่าสำหรับผัวเพิ่นนั่นก็ถือว่าบ่รับผิดชอบในครอบครัวเลยก็คือโลไปกินไปเนาะบ่ฮู้ว่ามื้อใดจะมาเลยอ่าก็ป้าให้เพิ่นนั่น เรียกลูกผู้เดียวเนาะกับแม่เฒ่าเพิ่นเนาะครอบครัวเพิ่นก็โศกไห้เนาะพี่น้องเนาะอ่าต้อง อ่าผัวเนาะอ่าแม่พ่อเฒ่าเนาะหรือว่าพ่อนั่นแหละเพิ่นนั่นเจ็บแล้วก็กับพี่อ้ายของเพิ่นเนาะเจ็บแล้วก็ขายดินขายดอนไปปัวกันเนาะไปปัวกันแล้วก็จนหมดดินหมดดอนหั้นนะก็แต่ว่าก็ปัวก็บ่ดีเนาะจนเฮ็ดให้เสียชีวิต หลังจากนั้นก็มาต่อกับเอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นก็เจ็บเนาะอ่าแล้วก็ไปปัวคือกัน จนได้ขายดินขายหยังเนาะอ่าก็เฮ็ดให้ดินหอดินเฮือนดินไร่ดินนาหมดไปกับการปัวกันเนาะก็เฮ็ดให้เพิ่นน่ะตกอยู่ในสภาพนี้เนาะตามการสอบถามที่เฮาได้อู่ลมกับเพิ่นเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้ช่วยเหลือเพิ่นไปหนึ่งแสนกีบเนาะเอาไว้ให้เพิ่นไปซื้อข้าวซื้อน้ำมาสู่ครอบครัวกินเนาะหนึ่งแสนกีบก็คือเป็นเงินของอ้ายแซนดี้เนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะก็ขอขอบอกขอบใจขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นคอยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะสิ่งที่เพิ่นให้มาอ่าในมื้อนี้เท่าใดเนาะก็ขอกลับไปหาตัวทานห้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าหากท่านใดอยากอ่าช่วยเหลือเนาะก็พิจารณาช่วยกันเข้ามาได้เนาะทางเพจทางไลน์ที่เฮาขึ้นไว้อยู่หน้าจอเนาะสำหรับคลิปนี้อ่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอ่าอย่าลืมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง